AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง AUDI FAMILY นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะออดี้ เราอยู่ที่ฟาร์มป้าจิ๊บนะคะ ตอนนี้เรารอเพื่อนๆมาใช่ไหม ออดี้คะ
ชุดก่อน
วันนี้เรามาถึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงทะเบียนนะคะ นี่มากับพี่นัทค่ะวันนี้ เดี๋ยวรอพี่ออมเลตรอเชอร์เบตรอเฟอร์บี้ รอต้นนะ รอตังๆนะคะ นี้เราก็ได้ป้ายชื่อแล้วนะคะ น้องออดี้ เจ้าชุดมอฮมด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดที่เต็นท์เลยค่ะออดี้ไปที่เต็นท์สีเขียวนู้นเลยนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วไหนขอดูหน่อย ชุดเป็นยังไงเขาเรียกว่าชุดอะไร
ไม่บอก
ชุดอะไรไร <laughs> ไม่รู้จักชุดเขาเรียกว่าหม้อห่มใช่ไหมแม่แต่ ชุดหม้อห่มนะคะออดี้ใส่หมวกด้วยไหม เอาหมวกสีอะไร
เหลือง
สีเหลืองไหนลองดูดิ ไหนดูดิใส่ได้ปะ นี่วันนี้ดิออดี้ได้หมวกแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปทำผมใหม่ตรงนี้ใส่หมวกไม่ได้พี่ออมเลตมาแล้วเชอร์เบตมาแล้ว ออดี้ใส่หมวกเลยเหรอออมเลตใส่หมวกเลยเหรอตั้งๆมีหมวกยัง ไปซื้อเร็ว50
เอาดิ
ซื้อเขาให้ซื้อเชอร์เบตหมวกใส่หมวกสีเหลือง
ซื้อแล้วเอากลับบ้าน
กลับบ้านได้สิคะเราซื้อแล้วอ่ะ
นี่ที่โรงเรียนหนูสีเขียวเขาทำ
ตังๆมาเรียกแม่แหม่มนะคะไปดูออดี้นะ โอ้ยอุ้มไก่กันใหญ่เลย อุ้ยอุ้มไก่กันใหญ่เลยไม่กลัวเหรอลูกไม่กลัวเหรอ
นิ่ม มันนิ่มมากแม่
ตัวนิ่มมากเลยเหรอ
เดี๋ยวมันหาตามหาลูกปล่อยก่อน
ตามมาลูกโอ้ยน่ารักอ่ะอุ้มไก่ด้วยเด็กๆตัวนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรสรุป
แม่แหม่มลองจับ แม่แหม่มลองจับตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
ไม่
<laughs> เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านเร็ว
ใส่กระเป๋าเร็ว เร็วตามมาใส่กระเป๋า
<laughs> เอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน ได้เหรอ
ไม่เอา มาตัวนี้นิ่มมากมาลองจับ
อุ้ยเด็กๆครั้งแรกปะคะอุ้มไก่ครั้งแรกของออดี้หรือเปล่า
คุณแม่ลองอุ้มบ้าง เอาที่ต้องทำอย่างนี้ก่อน
ตังๆครั้งตังๆอุ้มกี่ครั้งแล้วคะ
มีสอนน้องด้วยมีสอนน้องด้วย
นี่สอนน้องอุ้มไก่
เจี๊ยบด้วยอ่ะ
แต่ลูกเจี๊ยบจับไม่ได้แม่
โอ้ย นี่มีลูกเจี๊ยบตัวเล็กด้วย
ลูกเจี๊ยบจับไม่ได้ลูกเจี๊ยบข้างในจับได้
ไหน อันนี้นกแก้วหรือเปล่า
ตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่ได้ตั้งชื่อตั้งเองเลย
ตั้งชื่อว่ามินนี่
ตั้งชื่ออะไรนะ
มินนี่
มินนี่ชานมไข่มุก ตอนนี้กำลังพาเด็กๆเข้าไปสู่ฟาร์มป้าจิ๊บนะคะ
เด็กจะไปอุ้มควาย
ไปเกี่ยวข้าวกันนะคะ
กัดคุณ
อยู่ข้างนอกนี่เราอุ้มไก่นะเข้าไปเราต้องอุ้มควายนะ
เอาที่อุ้มก่อน
ออดี้ค่ะ
อันนี้เขาเพิ่งดำนาไปเขาเพิ่งหว่าน
วิวดีไหมคะ
ไป
วิว วิว วิว
ถึงฟาร์มป้าจิ๊บแล้วค่ะอุ้ย
มันใจไหมอ่ะอุ้ยเลี้ยงควาย
อุ้ย
อุ้ย
ไว้
ไหนควาย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ชี้กัน ไหนควาย เฮ้ยเจอ ควายแล้วควายว่าควาย
เราจะไม่อุ้มควายนะ
โอ้มีควายเฮ้ยมีสไลเดอร์ด้วย
โอ้ยมีสไลเดอร์
สไลเดอร์ สไลเดอร์ด้วย โอ้สนุกมากเลย
สนุกมาก
เลยลูก
ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นลูก
โอ้ยพวกเด็กบ้านนอก
<laughs> บ้าเด็กกรุงเทพพวกเด็กกรุงเทพไม่เคยเข้าบ้านนอก
เด็กบ้านนอกไม่เคยเห็นบ้านนอก
มีลงโอ่งด้วย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยที่เราจะมาเล่น
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ปกครองและก็น้องๆทุกท่านเลยนะคะ
ไ
อุ้ยเหม็น
เดี๋ยวลง
ป
ควาย
รถอย่างระมัดระวังแล้วก็เข้าไปเก็บสัมภาระ